ดูหมู่นี้ครับพี่น้อง สวยมาก เกิดเป็นหมู่เลยค่ะ บอก โอ้ ใส่ตาก่อนครับพี่น้อง กี่กับบ่น้อยเด้นี่ นี่ค่ะ ทางนี้ครับ หมู่เดียวกันนี่ ขายดอกก่อน เน่าก็มีเด้พี่น้อง
ก็ได้ยินเสียงแบบ
ดอกงามเลยครับ เป็นหมู่ๆเลยค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขมนะคะ เบิ่งดอก งามๆ ดอกไก่ก่อนครับ เอาไกลก่อนนะจ๊ะ ดอกสวยๆ อวบๆ เลยครับพี่น้อง นะฮะ เห็นแล้วครับพี่น้อง ดอกงามครับ นี่ครับพี่น้อง ผ่าน ดอกกำลังงามครับพี่น้อง ก็มีอีกสองดอกครับ โอ้ ครับพี่น้อง สองดอก ขายาวครับ มันเป็นนกเห็ดเผิ้งหางนกยูง นะครับพี่น้อง ดอกม่วงๆ เลยจ้ะ เห็ดผึ้งขมดอกม่วงๆ เลยไปจ้ะจ้า ขายาวอยู่เด้พี่น้อง งวยเอา งวยเอาด้วยล่ะ นี่ค่ะ ดอกงามเลย นี่อีกสองดอก โอ้ ขาแม่ งามครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง งามงาม โอ้ ดูพี้ค่ะ ขายาวคือกัน นี่ก็เป็นผลงานที่เฮาได้ในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มีแต่ดอกม่วงๆงามๆเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ